เป็นตำรวจมา 2 ปี รู้สึกยังไงบ้าง สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ pumdooza Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้นะคะพี่ปูมาพูดจากคำถามนะคะของน้องคนหนึ่ง รู้สึกว่าเป็นแฟนตัวยงเลยนะคะเนี่ย แต่ขอปิดชื่อไว้แล้วกันเนาะ น้องถามว่าพี่ปูทำงานมา 2 ปีแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปูก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่พี่ปูได้เป็นตำรวจมาครบ 2 ปีแล้ว พี่ปูค่ะ บรรจุเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็ครบ 2 ปีพอดีเลยนะ เลยมาประมาณวัน 2 วันนะคะ พี่ปูยังจำความรู้สึกในวันแรกได้เลยนะคะ ว่ารู้สึกยังไง ตั้งแต่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ จนไปบรรจุรายงานตัวที่ฝ่าย 5 นะคะ หรือว่าฝ่ายการสื่อสาร 5 ของกองตำรวจสื่อสาร จะเป็นการดูแลนะคะในการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับวิทยุนะคะ โซนภาคเหนือทั้งหมด พี่ปูอยากจะให้น้องได้เห็นนะคะ บรรยากาศในวันที่พี่ปูรายงานตัวนะ วันนั้นเนี่ยพี่ปูยังไม่ได้ตัดชุดเลยนะคะ เลยอยากจะเตือนน้องๆนะคะสำหรับใครที่ตั้งใจแล้วว่าอยากจะสอบให้ติดนะ เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เห็นไหมว่ารุ่นของพี่ปูไม่มีใครได้ใส่ชุดข้าราชการเลยนะคะ เพราะว่ามันเร็วมากค่ะ ในการสอบตำรวจของสายอำนวยการมันไม่เหมือนกับปราบปรามนะคะ ปราบปรามเขาสอบติดรายงานตัวก็คือเข้าฝึกชุดอะไรของโรงเรียนเขาจะเตรียมให้นะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ หลังจากที่ประกาศตัวจริง หลังจากเลือกตำแหน่งไม่กี่วันเองค่ะ ก็เข้าทำงานเลย ของพี่ปูทำงานอยู่เกือบครึ่งเดือนนะคะ กว่าจะได้ชุดที่สั่งตัดไว้เนาะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะ ศึกษาเตรียมตัวให้พร้อมเนาะ มาดูในด้านความรู้สึกกันบ้างนะคะทำงานมา 2 ปีแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไง ในอย่างแรกค่ะ พี่ปูรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ว่าได้ทำในอาชีพที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก และเราสามารถทำมันได้จริงๆ ในความภูมิใจนะคะ ก็คือภูมิใจที่เราทำให้พ่อแม่เรา มีความสุข คนรอบข้างยินดีกับเราไปด้วยนะ ในวันที่เราสอบบรรจุได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่พี่ปูดีใจมากๆก็คือ ให้แม่กับให้ลูกนะคะ ได้มีสวัสดิการของ กรมบัญชีกลางนะคะ ก็คือไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยที่ไม่ต้องสำรองเงินนะคะ ก็ใช้ยื่นบัตรประชาชนใบเดียว หรือว่าของน้องก็ใช้บัตรของพี่ปู ไปก็คือไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลย เพราะเมื่อก่อนนะพี่ปูก็ไม่ได้แบบมีตังอะไรเยอะมากนะคะ เวลาจะไม่สบายฉุกเฉินอะไรจริงๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกกังวล แต่ตอนนี้เรื่องตรงนั้นจะไม่กังวลแล้ว แต่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ อย่างที่สองค่ะคือมีเวลา ตั้งแต่พี่ปูได้เป็นตำรวจนะคะพี่ปูก็มีเวลาให้กับครอบครัวเยอะมากนะไม่ใช่ว่ามีเวลาแล้วเงินไม่มีนะคะมันมีแต่มันน้อยนะ ก็ได้ไปเที่ยวใกล้ๆที่แบบไม่ต้องใช้ตังค์อ่ะเราก็อาศัยเวลาที่เรามีก็พาแม่พาลูกไปเที่ยวนะคะพี่ปูพาไปเยอะหมดเลยจนกระทั่งโควิดเนี่ยค่ะเลยไม่ได้ค่อยพาไปไหนนะเพราะถ้าว่างสักวันสองวันหรือว่ามีเวลานิดหน่อยพี่ปูก็จะ คิดแล้วว่าจะพาไปไหนดี เพราะว่าไม่อยากให้เขาอยู่บ้านนะทั้งแม่ทั้งลูกนะถ้าอยู่บ้านอย่างเดียวก็คงจะอึดอัดแย่นะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือได้ทำในสิ่งที่รักค่ะ พี่ปูนะคะนอกเหนือจากเวลาราชการแล้วพี่ปูก็ยังได้ไปร้องเพลงเหมือนเดิมอาจจะมากกว่าตอนที่เป็นครูด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเวลาเดินทางเราก็ไม่มี พี่ปูมาอยู่ที่นี่ที่ทำงานกับบ้านอยู่ใกล้กันมากไม่ต้องมาเสียเวลากับการเดินทาง เวลามีงานมีอะไรที่เขานึกถึงเราเราก็ไปร้องเพลงได้นะคะหลังจากโควิดตอนนี้ก็คิดถึงเวทีมากเลยอยากจะร้องเพลงนะคะเพราะช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีเลยเพราะว่างานจ้างมันไม่มีเนาะ ก็ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ก็อาจจะได้กลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่มาบรรจุนะคะพี่ปูได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะ ตั้งแต่มาเริ่มที่ใหม่เนาะ ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาด้วยนะคะพี่ปูจบช่างอิเล็กทรอนิกส์มาและปริญญาตรีจบวิศวะไฟฟ้ามาก็มาทำงาน ก็ถือว่าตรงอยู่นะคะอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะเพราะเรามาใหม่ๆเราก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากนะคะก็ต้องเรียนรู้กับพี่ๆให้เยอะๆนะคะเพราะประสบการณ์เขามาเป็น10 ปีแล้วเนาะเราต่อให้จบสูงยังไงนะคะก็ต้องนอบน้อมไว้เพราะเราต้องขอวิชาพี่เขานะคะ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำเยอะแยะเลยนะคะอย่างเช่นการกระโดดหอ พี่ปูได้ไปกระโดดหอที่ค่ายนเรศวรค่ะคนที่พาไปก็เป็นสารวัตรของพี่ปูนะคะสารวัตรมาจากตชด.ค่ะ สารวัตรเป็นตำรวจพลร่มเก่าก่อนที่จะมาสอบเข้าสื่อสารใน นายร้อยนะคะเป็นนายร้อยภายในก็สารวัตรเก่งมากค่ะสารวัตรเคยกระโดดร่มจริงๆมาด้วยสารวัตรเลยบอกถ้าจะกระโดดหอจริงๆให้ไปที่นี่เพราะมันมาตรฐานที่สุดแล้วในประเทศไทยนะคะ เราก็ได้ไปสนุกดีค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง ได้ไปฝึกอบรมค่ะหลักสูตรกอป.ได้ยิงปืนได้ฝึกระเบียบวินัยได้เจอเพื่อนใหม่อาจจะเห็นไปหลายๆมุมแล้วนะที่พี่ปูไปฝึกอบรมนะคะ3 เดือนได้เพื่อนใหม่ได้ทำอะไรแปลกๆเยอะเลย และอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่ปูรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยนะคะที่ได้เจอผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆเลยของพี่ปูนะคะเป็นหน่วยงานเล็กๆคนที่สูงที่สุดก็จะเป็นสารวัตรสูงกว่าระดับสารวัตรก็จะเป็นผู้กำกับแต่เขาจะอยู่ฝ่ายนะคะผู้กำกับก็จะมาบ้างนานๆครั้งแต่ผู้กำกับก็ใจดีม มากๆเลยนะอีกคนหนึ่งในส่วนที่ทำงานของพี่ปูค่ะเป็นหน่วยเล็กๆนะตอนนี้ก็มีกำลังพลอยู่11นายค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะที่พี่ปูรู้สึกก็คือเงินเดือนน้อยไปนิดนึงเพราะว่าพี่ปูบรรจุมาในวุฒิปวชค่ะเงินเดือน 9,330 บาท อยู่ในขั้น 15.5 นะคะแต่เงินเดือนมันเพิ่มขึ้นทุกปีก็ทีละนิดทีละนิดนะคะก็ตรงนี้ที่รู้สึกไม่ดีก็มีอย่างเดียวที่เงินเดือนมันน้อยไปหน่อย แต่เราก็แลกได้นะคะเพราะเรามีเวลามากขึ้นปกติแล้วพี่ปูก็จะทำงานเสริมค่ะทั้งร้องเพลงแล้วก็ขับ Grab ไปด้วยแต่ตั้งแต่มีโควิดมาก็ร้องเพลงก็ร้องไม่ได้นะ Grab ก็ขับไม่ได้เพราะว่าโรงเรียนอะไรทุกอย่างเขาก็ปิดเป็นออนไลน์กันหมดพี่ปูก็เลยไม่มีลูกค้าเลยนะคะตอนนี้ยิ่ง ก็เหลือแค่เงินเดือนอย่างเดียวจริงๆบวกลบคูณหารแล้วสำหรับเราเองเนี่ยเป็นยังไงนี่คือประสบการณ์ที่พี่ปูผ่านมา จำนวน2ปีนะคะที่พี่ปูเป็นตำรวจมาพี่ปูอยู่แค่หน่วยงานเล็กๆนะคะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน่วยงานเยอะแยะมากมายเลยที่อื่นอาจจะไม่ได้เป็นแบบพี่ปูก็ได้นะคะอันนี้คือประสบการณ์ของพี่ปูคนเดียวนะ เป็นไงกันบ้างคะได้ทราบกันแล้วว่า2ปีพี่ปูรู้สึกยังไง น้องๆก็ต้องสอบให้ติดนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างความรู้สึกจะเหมือนกับพี่ปูหรือเปล่า มีข้อสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพี่ปูจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะเท่าที่ทันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ